สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มานะครับส่องพระกับผมนะครับเก่งพรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเนาะ ก็พอจะว่างนะครับพอดี ไปฟังผลสอบเด็กๆนะครับเสร็จก็พอจะว่างนะครับก็เลยพอดีได้พระมาใหม่นะครับก็ได้มาสักพักแล้วล่ะครับ ก็ได้มาสักพักเลยนะครับก็เลยจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาส่องด้วยกันนะครับ ก็ได้มาใหม่ๆนะครับเนื้อหามันๆกันอีกองค์นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับว่ามันยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเงิน เขาเรียกอะไร กรอบเงินตัดนะครับเนาะสายกรอบผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่เขาเลี่ยมมาอย่างนี้เลยนะครับผมก็ส่องแบบเลี่ยมๆอย่างนี้แหละครับ แต่ดูเนื้อหามันดีครับเนาะเดี๋ยวผม พาเพื่อนๆพี่ลงกล้องส่องด้วยกันนะครับว่ามันยังไงนะครับมันยังไง นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็ดู ก่อนจะลงกล้องนะครับเนาะก็ดูนี่ครับนี่ ธรรมชาตินะครับเนาะสาแดงนะครับ นี่ ธรรมชาติสาแดงนะครับเม็ดกรวดอะไรนี้นะครับเป็นธรรมชาติพระหล่อที่ เราดูกันก่อนนะครับเนาะนี่ ตามซอกก็มีน้ำทองน้ำทองนะครับสนิมตาแดงอะไรนะครับ แล้วก็เรามาส่อง มาลงกล้องส่องกันครับ นี่นะครับ แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับนี่ ครับ เพื่อนๆพี่ดูตรง ริ้วจีวรนะครับเนาะนี่ ครับ ผิวเขาสานกันนะครับนี่ครับไอ้คำว่ามันๆนี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับ ผิวกันสานกันเอ้ยผิวเขาสานกันนะครับเป็น ตามมุ้งนะครับนะนี่ ครับ นี่ครับเขาน่ารักตรงนี้เขามันตรงนี้แหละครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับกล้อง ไม่ค่อยจับนะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับ ตรงจีวรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนาะ นี่ครับ เขามันตรงนี้นี่แหละครับเนาะ แล้วก็นี่ครับ ตามซอกนะครับ มีน้ำทองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สนิมนะ สนิมสาแดงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตามซอกมีคราบน้ำทองนะครับ นี่ครับ สนิมสาแดงนะครับ นี่ครับ เขาน่ารักเขามันดีตรงนี้นี่แหละครับ ดูตามซอกคอนะครับ นี่ครับ ดูตรงแขนขวานะครับ นี่ครับ ผิวตามุ้งนะครับ หรือโลหะเขาสานกันนะครับเนาะ เกิดจากการย่อยสลายของโลหะบางชนิดนะครับ เพราะเป็นนะ เป็นรูปหล่อเป็น เหมือนเป็นเนื้อผสมนะครับ โลหะผสมนะครับ นี่ครับ ตรงขาก็มีคราบน้ำทองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่ครับ มีสาแดงนะสนิมแดงนะครับนี่ครับ สนิม สาแดงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ ข้างหลังยิ่งธรรมชาติดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำทองนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ มีนะครับเนาะ ตามุ้งนะครับเนาะสาแดงแล้วก็ นี่ครับ สนิมดำๆนะครับเนาะดำๆแดงๆดำๆน้ำตาลนี่ครับนี่ครับวรรณะของสนิมนะครับ นี่ครับ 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 ตรงนี้ชัดหน่อยนะครับนี่ครับ ตรงจีวรด้านหลังนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ เป็น แป๊บนึงนะครับ ผมปรับไฟหน่อยมันไม่ค่อยจับสงสัยมัน ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ จีวรด้านหลังนะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่ ดูโลหะเขาสานกันครับนี่ นี่ครับ เหี่ยวยุบย่นนะครับเนาะ โลหะเขาสานกันครับ นี่ครับ ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ แต่ก็เอาอีกทีก็ได้นะครับ โลหะเขาสานกันหรือผิวตามุ้งเนี่ยนะครับมันเกิดจากโลหะหลายๆชนิดนะครับ เขา เป็นโลหะผสมเนาะโลหะหลายๆชนิดอ่ะคือเขาย่อยสลาย ไม่เท่ากันนะครับ อายุเขาไม่เท่ากัน ตัวย่อยสลายก่อนเขาก็จะย่อยสลายไปนะครับ แล้วส่วนที่เหลือเขาก็เหมือนเขาสานกันนะครับ เขาสานกันก็เลยเป็นนี่ครับ เป็นผิวตามุ้งนะครับผม นี่ครับ นี่เขียวๆนี่ก็ออกไซด์นะครับสนิมเขียวสนิมแดงนะครับสนิมน้ำตาลสนิมดำนะครับ นี่ครับ นี่ตามซอกก็ยังพอมีนะครับนี่ขี้เบ้านะครับ ตามแขนนี่ก็มีนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับที่มากับดินนะครับที่มากับดินที่พอก นี่ครับ แล้วก็มีนะครับน้ำทอง บนหน้าของทองนะครับเนาะ เพราะตามประวัตินะเขาสร้างพระสมัยก่อนนะครับเขา มีความเชื่อกันนะครับก็มีความเชื่อแหละครับเนาะถ้าใคร ยิ่งให้ของที่มี แต่มันก็ตามกำลังนะครับตามกำลังคนละนั่นแหละครับตามหลักพุทธนะครับแต่ เหมือนคนเราก็มีความเชื่อที่ว่านะครับ เหมือนยิ่งให้ของที่มีคุณค่านะครับเรามีราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้บุญมากนะครับเนาะก็จะได้บุญมาก สร้างใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยแต่โบราณมาก็จะมีนี่ครับก็จะมีทอง อะไรพวกนี้นะครับทองเงินนาคอะไรอย่างเงี้ยมี เป็นส่วนผสมของนะครับ พระหล่อนะครับยุคเก่าๆนะครับพระหล่อโบราณนะครับมันเป็นอะไรที่ เขามีความเชื่อกันนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เนื้อหามันดีครับองค์นี้นะครับ นี่ครับมันดี ก็เลยว่างๆนะครับเนาะวันนี้นะครับวันว่างๆก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ เอ๊ะตรงนี้หลุมอะไร นี่นะครับ นี่ครับ น่าจะหลุม ดินเบ้าฝังนะครับ แต่หลุดไปแล้ว นะครับ นะครับ ก็องค์นี้นะครับก็มา พร้อมนะครับกรอบเงินนะครับตัดนะครับ กรอบเงินตัด ก็มาแบบนี้นะครับผมก็ได้มาแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็กดติดตามกันมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ให้ผมด้วยนะครับไว้รับชมพระด้วยกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ